คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เรามาเริ่มดูกันค่ะว่าจักรวาลเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในเรื่องราวความรักประจำเดือนธันวาคมบ้างนะคะ เรามาดู topic เปิดหัวกันก่อนเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ confident ไพ่ใบที่สองขึ้นมาเป็นไพ่ morning และไพ่ใบที่สามขึ้นมาเป็นไพ่ tree let them go ถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วที่หลายๆคนอาจจะต้องเขย่าตัวให้ตื่นขึ้นมา รับรู้โลกของความเป็นจริงในเรื่องความรักว่าตอนนี้คุณกำลังเจอสถานการณ์อะไรอยู่ควรคุณไม่ควรที่จะฝันหวานกับความสัมพันธ์นี้อีกต่อไป ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ เอ่อ confidence เนี่ยคือการไปต่อค่ะ เวลาของคุณมีค่า หลายๆคนเนี่ยไพ่จักรวาลที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ดูเหมือนจะเน้นสำหรับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์หรือว่ามีปัญหา ไพ่ที่ขึ้นมาเลยบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณที่คุณจะต้องออกเดินทาง คุณไม่ควรจะจมปักหรือว่าอยู่กับที่เดิมๆนานๆ โดยที่ไม่มีจุดมุ่งหมาย หลังจากนี้คุณอาจจะต้องเขย่าตัวให้ตื่นนะคะ โลกนี้มีอะไรที่คุณต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมาย มีอะไรอีกมากมายที่คุณจะได้เรียนรู้กับมัน และหลังจากนี้เนี่ยไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยเลือกที่จะมองไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า อย่าจมปักอยู่กับอะไรที่ มันแห้งเหี่ยวหรือว่ากำลังจะเฉาตาย หรือเรียกง่ายๆ คือคุณกำลังเจอความสัมพันธ์ที่มันเดินต่อหน้าไปไม่ไหว แต่คุณก็ยังเฝ้ามองมันหรือว่ารอว่ามันจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นจักรวาลอยากจะบอกกับคุณว่าคุณควรรู้สึกตัวแล้วก็เขย่าตัวเองให้ตื่นได้แล้วนะคะ โอเค สวัสดีอีกครั้งนะคะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho ninety-nine คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสาม มิถุนายน ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกหก ต้องบอกก่อนทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวมคือการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้ เพราะว่านี่คือการไกด์แบบโดยรวมคือการไกด์แบบโดยกว้างนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไป แล้วก็ สถานการณ์เหตุการณ์นะคะอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภที่เป็นคนโสดก่อนเลยค่ะว่าคนโสดชาวราศีพฤษภ เรื่องราวความรักของคุณในเดือนธันวาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะขึ้นมาเป็นไพ่ The Death Two of Pentacles Six of Swords Queen of Wands และไพ่ Five of Pentacles ไพ่ใต้สำรับนะคะขึ้นมาเป็นไพ่เก้าเหรียญ หลายๆคนที่เป็นคนโสดชาวราศีพฤษภเนี่ยน่าจะเป็นการที่มีอยู่สองประเด็นก็คือไพ่เก้าเหรียญเนี่ยคือเป็นคนที่โสดมานานมากๆเลยจนไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้ความรักความสัมพันธ์กับใครกับอีกกรณีหนึ่งก็คือคุณโสดมานานมากๆแต่ว่าคุณกำลังศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่ให้สถานะคุณคุณก็เลยยังอยู่ในสถานะของการเป็นโสด ทีนี้เนี่ยพอเข้าสู่เดือนธันวาคมนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Death The Death มันคือการสิ้นสุดมันคือการตัดใจหรือว่าฟางเส้นสุดท้ายในการที่คุณจะทนอ่ะเรามาพูดถึงคนโสดที่ไม่มีสถานะก่อนนะหรือว่ารอสถานะแต่เขาคนนั้นไม่ให้สถานะกับคุณเนี่ย ในเดือนธันวาคมมันจะเป็นจุดสิ้นสุดที่คุณรู้สึกว่าฉันต้องตัดมันสักทีเพราะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่วนลูปคุยคุยกันแต่ว่าไม่สามารถข้ามเพื่อนของการว่าเป็น friend zone ได้แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มั่นคงเลยต่อให้คุณจะพยายาม balance หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ดูไม่มั่นคงไม่มั่นคงทั้งในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ไม่มั่นคงทั้งในเรื่องความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นคนโสดที่มีคนคุยในช่วงเดือนธันวาใครคนนั้นที่เขาไม่มั่นคงกับคุณเขาจะหายไป แต่ว่าก็ไม่ต้องร้อนใจนะเพราะว่าจะมีคนอายุน้อยเข้ามาวิ่งไล่ตามคุณส่วนคนที่โสดมานานมากๆเนี่ยเรามองว่าในช่วงเดือนธันวาจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหงาที่ต้องเห็นคนอื่นเขามีคู่กัน คุณจะเริ่มมองหาใครสักคนหนึ่งที่เป็นแสงสว่างหรือว่าเป็นความอบอุ่นให้กับคุณ ซึ่งในขณะเวลาที่คุณเนี่ยมองหาคนที่ตรงสเปคอะมันก็มีคนอายุน้อยคนหนึ่งอะค่ะเข้ามาวิ่งไล่ตามคุณแต่คุณอาจจะไม่มองเขาเพราะฉะนั้นคุณอาจจะกำลังจะทำให้ใครบางคนเจ็บที่คุณไม่มองเขาหรือว่าเห็นเขาเป็นธาตุอากาศและคุณก็ไปไล่ตามใครบางคนที่ที่ยังหาไม่เจอเพราะฉะนั้นคนโสดนะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคนที่โสดมานาน คุณจะยังตามหาผู้หญิงหรือผู้ชายหรือผู้ชายในสเปคของคุณแต่คุณจะยังไม่เจอแต่ในขณะเดียวกันจะมีคนอายุน้อยเข้ามาวิ่งไล่ตามคุณส่วนคนที่โสดแต่มีคนคุยเนี่ยถ้าคนนั้นเขาไม่มั่นคงกับคุณในช่วงเดือนธันวาเขาจะหายไปค่ะ โอเคเรามาดูต่อให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ในเรื่องราวคนที่มีประเด็นบ้างนะคะไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ คุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ขอดูอดีตก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Cups Eight of Cups The Devil Knight of Wands และไพ่ The Sun ขอไพ่ขยาย The Devil หน่อยค่ะ อ่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Death แสดงว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เก่าแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แต่ก็ทนกันไม่ไหวเพราะนิสัยแบบเดิมๆของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรืออีกกรณีนึงก็คือไพ่ The Death เนี่ยก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันมานานมาก แล้วก็เลือกที่จะจบกันไปหลายต่อหลายครั้งแล้วแหละ แล้วก็ยังเลือกที่จะให้โอกาสกัน แต่พอมาถึงเดือนธันวาคมเนี่ยเรามองว่า ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภจะรู้สึกว่าฉันอยากเลิก ฉันอยากเป็นอิสระกับความคลุมเครือตรงนี้สักที ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Cups เลย Four of Cups เนี่ยมันคือการที่คุณรู้สึกว่า เมื่อไหร่ฉันจะลืมคนคนนี้ได้สักที ในเมื่อชีวิตของคุณเนี่ยคุณรู้ดีว่าคุณมีโอกาสเข้ามาหลายต่อหลายครั้งเลย แต่ว่าใจมันไม่ไป ใจมันไม่ได้ไปหาคนใหม่ ใจมันยังรู้สึกว่าอยากจะซ่อมแซมความสัมพันธ์เก่า ซึ่งคนคนนั้นที่คุณรู้สึกด้วยหรือว่าคนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ย จะเป็นชาวราศีมังกรเป็นหลักนะคะ แล้วก็ชาวธาตุดินซะส่วนใหญ่ คนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands คนนี้เขาเป็นคนใจร้อน แล้วก็เป็นคนที่ให้โอกาสตัวเองหรือว่าเปิดเปิดโอกาสให้กับตัวเขาเองอะอยู่ตลอดเวลา ทีนี้เนี่ยเขาทำอะไรเนี่ยเขาก็ทำตามใจตัวเองค่ะ มันมีในเรื่องของ ความมีอีโก้ แล้วก็ความเอาแต่ใจของตัวเขาที่ที่ทำให้คุณรู้สึกรับไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่เขาอะ การใช้ชีวิตของเขาอะเขาอาจจะมีการที่ว่าติดต่อประสานงาน หรือว่าติดต่อพูดคุยกับคนเยอะแยะมากมายเนี่ย มันก็มีโอกาสที่เขาจะได้ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆอยู่เสมอ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเออเขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสในความสัมพันธ์ แล้วมันก็มีคนวนเวียนในความสัมพันธ์ ของคุณและเขาเนี่ยอยู่เสมอ มันทำให้คุณรู้สึกปวดหัว ปวดหัวตรงที่ว่าคุณจะไปเริ่มต้นใหม่ ก็รู้สึกว่าใจไม่ไป ยังอยากที่จะซ่อมแซมความสัมพันธ์นี้ และในเดือนและในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณเองก็รู้นะว่าเขาอะเหมือนพยายามที่จะหายไป หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้รู้สึกว่าเติมเติมเติมเต็มกันแล้ว มันเหมือนรักกันน้อยลง จนอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาดูหันหลังให้กับคุณแล้วคุณรู้ดีค่ะ แต่คุณก็ไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงยังยึดติด ทีนี้พอไพ่ The Devil ขึ้นมาเราเลยถามว่า The Devil ขึ้นมาทำไม The Devil ขึ้นมาเนี่ยมันคือการที่คุณเนี่ยพยายามที่จะหักห้ามใจ พยายามที่จะไม่ไปยึดติดกับเขา พยายามที่จะไม่ไปผูกพันกับเขา แต่ยังทำไม่ได้ ทุกครั้งที่เขาทักกลับมา หรือว่าทุกครั้งที่เขาหายไปแล้วแล้วแค่ส่งสติกเกอร์มาหนึ่งตัว ใจมันก็พร้อมที่จะฟูแล้ววิ่งกลับไปหาเขาอยู่ดี ในช่วงอดีตที่ผ่านมา ทีนี้เนี่ยพอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเป็นยังไง สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งดาบ The Hierophant Five of Swords The Lover คุณไม่รู้ว่าเขากำลังเล่นเกมหรือเขากำลังรักคุณอยู่กันแน่ คุณไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แต่ทุกครั้งคือเขากลับมาเวลาที่เราจะหายไป ในตอนนี้เหมือนคุณต้องการความจริงว่าเขาแค่อยากมีเราอยู่หรือว่าเขารักเรากันแน่ เพราะว่าคุณจะได้วางแผนถูกว่าคุณควรจะไปต่อหรือควรจะหยุดแค่นี้ เพราะว่าคุณเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน toxic หรือว่าอันตรายสำหรับคุณมากเกินไป พอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะไพ่หนึ่งดาบ ถ้าไม่ใช่ว่าคุณคุยไปแล้วก็คือกำลังเตรียมที่จะคุย เพราะว่าไพ่หนึ่งดาบมันคือการที่ต้องมานั่งพูดคุยกัน แก้ไขปัญหาร่วมกันหรือว่าเปิดเผยความรู้สึกภายในใจ ในตอนนี้ไพ่ The Hierophant ขึ้นมาคือคุณอยากฟังคำอธิบายของเขาว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ และคุณเองก็ต้องการที่จะพูดให้เขาเข้าใจด้วยว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ คุณพร้อมที่จะเป็นผู้ฟังแล้วก็ผู้พูดที่ดีในความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่ความเป็นจริงคือคุณยังไม่กล้าที่จะพูดออกไปหรอก หรือว่าก่อนที่จะพูดออกไปเนี่ย เรามองว่าคุณกลัวมากๆเลย กลัว กลัวที่จะได้ยินคำพูดอะไรที่มันไม่ดี กลัวที่จะได้ยินคำพูดอะไรบางอย่างที่มันสะเทือนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้คุณคาดหวังว่าคำตอบของเขามันก็คือการที่แบบยังรักกันอยู่ คุณคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้น แล้วคุณก็คาดหวังให้เขาเอาใจใส่คุณมากขึ้น แต่เท่าที่ดูแล้วสถานการณ์ปัจจุบันมันยังเป็นแค่การคาดหวัง หลายๆคนยังไม่ได้มีการพูดคุยกันออกไปเลยด้วยซ้ำ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภระหว่างคุณกับเขากันค่ะว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขอเริ่มที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ราชาไม้เท้า คุณดูเครียดมากๆอ่ะ คุณดูเครียดมากๆ มันดูเหมือนไม่มีเวลาไหนเลยที่คุณรู้สึกแฮปปี้กับมัน ในตอนนี้เหมือนคุณพยายามที่จะหาทางออกให้กับตัวเอง คุณพยายามที่จะบอกกับตัวเองว่าไม่ให้เครียดแล้วก็อยู่เฉยๆ แต่มันก็ยังเครียดอยู่ดี เพราะว่าในมุมของคุณคุณรู้สึกว่าเขาดูเขาดูกรุ้มกริ่มเจ้าชู้แล้วก็ดูเหมือนไม่ยอมหยุดสักทีในเรื่องของการหาคนอื่นเข้ามาแทนที่หรือว่าหาคนอื่นมาคุยแก้เหงา คุณรู้สึกเหมือนเขาไม่หยุดเขาไม่หยุดอยู่ที่คุณ ทั้งๆที่คุณรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นแล้วก็อบอุ่นขึ้นแล้วนะ ในมุมของคุณ แต่ว่าความเป็นจริงก็คือไพ่ judgment judgment มันคือการที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่เคยพูดความจริงกับคุณเลย ทุกครั้งที่คุณรู้สึกผิดสังเกตในความสัมพันธ์ เขาก็จะมีการทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ความเป็นจริงคุณรู้ดีว่าเขาเป็นคนแบบไหน ซึ่งเท่าที่ดูแล้วคุณรู้สึกว่าคำพูดของเขามันเชื่อถือไม่ได้หรือว่าโกหกนั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยโมเมนต์ของคุณหรือว่า energy ของคุณน่ะมันคือการที่คุณน่ะรู้สึกว่ายิ่งพูดยิ่งเหมือนอยากเอาชนะกัน ยิ่งพูดยิ่งกลายเป็นการทะเลาะกัน ภายในใจรู้สึกเริ่มลังเลละ สองดาบเริ่มลังเลแล้วว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่ว่าแนวโน้มมันคือการที่ว่าอยากเอาตัวเองออกไปสู่ในจุดที่ดีกว่า หรือว่าอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีกว่าด้วยซ้ำอ่ะ ซึ่งในตอนนี้เรามองว่าตัวคุณเองก็รู้สึกว่าถ้าคุณเดินออกมาคุณก็สามารถเลือกได้ แต่ไม่มั่นใจว่าเดินออกมาแล้วเนี่ย ใจมันจะออกมาด้วยไหม อันนี้คือความรู้สึกของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภค่ะ คราวนี้เรามาดู energy ของเขาค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่หกเหรียญ เขาดูชิล เขาดูผ่อนคลาย เขาดูเหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเขาก็ไม่พร้อมที่จะคุยค่ะ ไพ่แปดไม้เท้า เขาพยายามที่จะขังตัวเองไว้แล้วก็อยู่ในขอบเขตของตัวเขาเองก็คือคุณก็ห้ามเข้ามาล้ำเส้นนะ ก็คือพูดคุยไม่ได้เลย และเขาก็จะไม่ไปล้ำเส้นคุณมันเหมือนต่างคนต่างอยู่ ถ้าหากว่าคุณอยู่บ้านเดียวกันมันก็คือเหมือนคนที่อยู่กันคนละมุม แต่ว่ามันยังมีความผูกพันอยู่ ซึ่งเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้ค่ะ ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยไป แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะแก้ปัญหา ในมุมของเขาเนี่ย เขารู้ค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าตัด ตัดก็เจ็บเดินหน้าต่อก็เจ็บ แต่ถ้าตัดเนี่ยมันอาจจะเจ็บอยู่แค่ชั่วคราว แสดงว่าทั้งคู่เริ่มมองการจากลามากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมองว่าการไม่มีกันมันอาจจะดีกว่า แต่ก็ยังกลัวเจ็บและตัวเขาเองเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สิบถ้วย คือหนึ่งเลยความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเคยคาดหวังการเป็นครอบครัวกัน ก็คือคบกันมาระยะยาวแล้วจนคาดหวังการเป็นครอบครัว กับอีกโมเมนต์หนึ่งก็คือเป็นครอบครัวกันแล้ว แล้วกลัวการเลิกแต่ก็อยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุข ตัวเขาเองก็เริ่มรู้สึกอย่างนั้นค่ะ และในตอนนี้สิ่งที่เขาเสียดายคือระยะเวลาช่วงเวลาที่ผ่านมาร่วมกัน แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือไพ่ The Devil แต่มันไม่มีความเสน่หา มันอาจจะมีแค่พันธะอะไรบางอย่างที่ติดค้างกัน อย่างเช่นการลงทุนร่วมกัน หรือการทำมาทำทำมาหากินร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือสิ่งของร่วมกันหรือลูกร่วมกันก็ได้ ซึ่งตอนนี้เรามองว่าเขารู้ค่ะว่าคุณเนี่ยกำลังเซนซิทีฟแล้วก็เปราะบางกับความสัมพันธ์นี้ แต่เขาก็ไม่รู้ทำยังไง ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการยังไง เพราะเขารู้สึกว่ายิ่งพูดยิ่งแตะต้องความสัมพันธ์นี้มันก็ยิ่งแหลกสลายกันมากขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ ที่มีประเด็นกันค่ะว่าในช่วงเดือนธันวาคมความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun The High Priestess สามไม้เท้า The Death และไพ่ Queen ถ้วยขอไพ่ขยาย Queen ถ้วยค่ะ ความสัมพันธ์นี้ในช่วงเดือนธันวาคมมันจะมีทั้งช่วงเวลาที่ดีขึ้นแล้วก็แย่ลงในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้ว ในช่วงเดือนธันวาคมเหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้แหละว่ามันต้องหันกลับมาดูแลกันเท่านั้นถึงจะยื้อกันได้ แต่ว่ามันจะฝืนตัวเองให้ดูแลอีกฝ่ายโดยที่ไม่เต็มใจอ่ะ ได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น แล้วมันก็จะกลับมาเป็น feel เดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun และไพ่ราชินีพระจันทร์ขึ้นมา นั่นก็แสดงว่าตัวคุณเองอ่ะภายนอกอ่ะต้องทำเป็นเหมือนว่าฉันเข้มแข็งฉันแข็งแรง ชีวิตฉันไม่ได้เจอปัญหาอะไรแต่ภายในใจอ่ะมันมีแต่ความคิดมาก หรือความรู้สึกที่อมทุกข์แต่บอกออกมาไม่ได้ หรือว่าแสดงออกไม่ได้ เพราะว่า เอ่อเหมือนคุณจะทำเพื่อสังคมรอบข้างอ่ะไม่ให้ไม่ให้สังคมรอบข้างอ่ะรับรู้ว่าตัวเองกำลังทุกข์แต่ว่าภายในใจรู้สึกลึกๆเนี่ยก็คือกลัวการจากลากลัวการเลิก ในช่วงนี้เรามองว่าตัวคุณเนี่ยจะจับตามองเขามากขึ้น ส่วนตัวเขาเองอ่ะ ก็ทำอะไรที่มันสวนทางกับความรู้สึก คือความรู้สึกของเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากทำให้มันดีขึ้น อยากมอบความอบอุ่น อยากมอบความรักให้ แต่ก็ไม่ทำ มันก็ยังอยู่ในรูปแบบที่นิ่งเฉยแล้วก็เย็นชาต่อกัน ในช่วงเดือนธันวาคม อ่ะ คราวนี้เรามาดูไพ่คำแนะนำให้กับชาวราศีพฤษภกันบ้างค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ A Book or a Game ความสัมพันธ์นี้เหมือนเล่นเกมกันมาโดยตลอดค่ะ Evil Genius และตัวคุณเองและตัวเขาเองเนี่ย ก็เหมือนกับว่าพร้อมที่จะเอาชนะ พร้อมที่จะกลั่นแกล้ง ชอบมีความคิดในแง่ลบแง่ร้าย หรือว่ามองกันในแง่ลบแง่ร้ายอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยบางครั้งมันเหมือนจะดีขึ้นได้ มันก็ไม่ดีขึ้น คำแนะนำจากไพ่ก็คือว่าถ้าคุณยังรักกันอยู่จริงๆ ให้ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยค่ะ ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัย ถือซะว่าเป็นการมอบของขวัญชิ้นใหม่ให้กับชีวิตตัวเอง แล้วก็มอบของขวัญชิ้นใหม่ให้แก่กันและกัน บางทีมันอาจจะดีขึ้นได้ค่ะ เพราะเท่าที่ดูแล้วเหมือนกับว่า เหมือนต่างฝ่ายต่างกดกันเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมอะค่ะ มันก็เลยไม่ดีขึ้น แล้วก็มีการประชดประชันกันด้วย บางทีการดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย จุดเริ่มต้นมันก็เริ่มมาจากการเล่นเกมหรือการประชดกันเพียงเท่านั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณลองคุยกันดีๆ ลองเปลี่ยนในเรื่องนิสัยในตรงนี้ค่ะ มันก็อาจจะดีขึ้นได้นะคะ มันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รีเซ็ตกันใหม่ แล้วก็เดินหน้ากันให้ถูกจุดมากขึ้น โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกหก สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปทักทายเข้ามาสอบถามคิว หรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ